สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่กับผมนะในเกม Minecraft เช่นเคย เราจะมาเล่น Survival กับ 1.7 กันนะครับ เสียงแหบๆไม่ใช่ปัญหาครับเหตุผลอะไรช่างมันนะผมลืมแล้วเรียบร้อย สิ่งแรกที่เราควรจะทำระหว่างอัดวิดีโอ Minecraft นะครับก็คือ การปรับกราฟิกให้มองเห็นช้างน้อยลงนะจะได้ไม่แหลก แต่มันก็ยังแหลกเหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องปรับแล้วเสียเวลา เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ รู้สึกจะมี โอเค ผมรู้สึก ก็ลื่นขึ้นหน่อยนึงนะ ก็ดี ปั๊บ ตูดูตูดูตู ตูดู นี่ไม้อาเคเซีย ค่อนข้างจะเป็นไม้ที่หายากนิดนึงนะฮะ โอเค ตรุตุนตูรุ แต่เราก็ถือว่าโชคดีนะที่มาเกิดในไบโอมอย่างนี้เลย นะฮะ ก็ถือว่าเป็นความโชคดีแล้วกันนะครับ ขั้นแรกเราจะต้อง ออกไปหาทำเลสร้างบ้าน ก่อนอื่นเลย ภูเขานั้นกำลังดี นะฮะ ทำการ build the house
เป็นมึงอย่างนิ่งอยู่ได้หน่อย
เขาเป็นบ้านแบบ ไปสร้างตรงนู้นดีกว่าตรงภูเขานี้เป็นบ้านที่จะมองยากนิดหนึ่งนะเพราะจะหาไม่เจอนะ
มันหนังลง
เดี๋ยวสร้างไว้ใกล้ๆสักจุดเกิด แถวนี้ไม่ค่อยมีแกะด้วยเพราะฉะนั้นแกะจะหาลำบากนิดนึง ตอนนี้ต้องหาไม้ให้ได้มากที่สุดก่อน ต่อไปก็จะไปหาพวกหินอะไรอย่างนี้ ขอไม้ให้ได้สัก16อันก็โอเค โอเคละ เดี๋ยวขออีกอันหนึ่ง ชีวิตจริงนี่ตัดไม้ทำลายป่านี่ไม่ดีนะเนี่ย อุ๊ย โอเค เราจะวิ่งไปตรงนั้นกัน เราจะมาทำการขุดหินกันนะเชียวขุดหินขุดหิน อุ้ยแลกแลกแลก เอ้ยแลกอีกแล้ว ว่ากดโอเค resource pack นี่ไม่ได้เลย เมฆปิดไปไม่จำเป็นนะฮะ โอเคนะฮะ รู้สึกลื่นขึ้นนะฮะ หลังจากที่ได้ทำการลดแสงนวลนะฮะ ก็อยากจะบอกว่าลื่นขึ้น หน่อยหนึ่ง แต่ว่าแค่หน่อยเดียวนะ โอเค ได้หินแล้ว กลับไป เดี๋ยวจะสร้างบ้านจากไม้อาเคเชียกันนะ อยู่ในปริมาณที่เหมาะสมใช้ได้ ปึ๊บ ระหว่างนี้ก็ต้องเร่งมือนิดนึงกับการสร้างบ้านนะฮะ
ยังไม่ได้ตรวจ ไม่ได้ตรวจอยากได้ดีไง ฮะ
โอเคครับ เรามี shelter แล้ว เมื่อกี้เรารู้สึกได้ยินเสียงวัว แต่เราจะยังไม่ฆ่ามันนะ เราต้อง เก็บไว้เพาะพันธุ์
เรื่อง
เอาเฮ้ยไฟไหม้ไฟไหม้เฮ้ย เดี๋ยวนี้มีลาวาใช่ไหม โอ้ดี ที่ที่เราอยู่นี่มันมีทุกอย่างจริงๆลาวาน้ำวัวสัตว์ พืชต้นไม้อะไรอุดมสมบูรณ์ เสียอย่างเดียวไม่มีแกะ ตอนนี้สิ่งหนึ่งที่เราต้องการมากกว่านั้นก็คืออาหาร เราจะทำไร่ไถนา โอเค ขอเคลียร์พื้นที่ เดี๋ยวอ้วจะทำทางเดินมาตรงนี้อ้วต้องเคลียร์ทางโอเค นะหลังจากที่เราได้เคลียร์ทางเสร็จแล้วเราก็จะมาทำการ วางดิน เพื่อเตรียมโรยเมล็ด สำหรับฟาร์มกระจิ๋วหลิวของเรา อีวัวเองกินหญ้าเหรอเนี่ย กินซะไวใช่ ปึ๊บ แล้วก็กลับไปสร้างบ้านต่อ ตอนนี้ตัวเราเริ่มหิวแล้วนะครับเราก็จะไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะทำยังไงดี เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เราต้องคาบก่อนเลยก็คือทอช
เป็นก้อน มันไม่แข็ง
เราจะวางกำแพงต่อเลย
เดินก็แข็ง นี่ในน่อง
เราจะต้องไปตัดไม้ต่อแล้วนะครับตอนนี้
ฮะ เป็นเจ็บ เป็นก้อน
พอนะฮะ รำคาญ หลังจากที่เราได้เป็น ต้นหญ้าเยอะจังวะ เราได้ทำการวางประตูก่อนเลยจังหวะนี้ เดี๋ยวตอนนี้วางแค่2ชั้นก่อน หลังคาไว้ที่หลัง เพราะว่า ไม้เราจะไม่พอเอา ส่วนวิธีการเดินออกก็มี เดินออกแบบพลิกแพลงสักหน่อยหนึ่ง ตัดต้นไม้ต่อ ตัดต้นไม้แล้วอย่าลืมปลูกคืนด้วย เป็นคนรักธรรมชาติ แต่ว่าตัดต้นไม้ เราต้องตัดไม้ไว้เยอะๆหน่อย เพราะเราจะต้องเอาไปทำ พวก ไม่ใช่ฟืนนะ ถ่านหินอะไรอย่างนี้นะครับ
เขาจะเอาหมอนนี้มาขาย
วัว
เหลือเยอะ
ตัวละ200 บาท
วัวมันเมินผมครับท่านผู้ชม
เออน่าซื้อตรงไหนวะ
ตัวละ150อันเนี้ย จะขาย89 บาทก็เอามาผสม มันจะถึงใบ
เจ้าวัว
มันแจกเหรอ
แกเข้าไปอยู่ในบ้านกับฉันเถอะ มันปลอดภัยกว่า
ก็มันจะเต็มบ้าน
89 บาท
โอ้ คือวัวมันไม่สนใจผมนะฮะ
ใช้เยอะเหมือนเดิมนั่นเลย
ไปเราแจกคนละใบ
แล้วก็ตัดไม้ต่อไม่ถึง
แจกคนละใบชอบจังเลย
ซื้อไม่ซื้อแจกชอบไหนก็ชอบ
โอเคนะเราได้ถ่านหินเยอะพอสมควรนะ ตอนนี้ข้าวเรากำลังโต เราจะต้องรอเวลาสักหน่อย ไม่หน่อยอีกนานเลย กว่าข้าวจะโตมาให้เรากินได้ ต้องรออีกนาน
เออ
วายมืดแต่แล้วสำหรับการเอาชีวิตรอดในคืนแรก ก็คงต้องขอรอให้เช้าก่อนดีไหมเนี่ย
บา
ไม่หรอกไม่จำเป็นไม่สำคัญ
กำลังจะกิน
เอาละเดี๋ยวทำการทำชั้นที่3เพื่อกันไม่ให้มันเดิน
หยวกหยับหยับเยี่ยม
มาจากตรงทางพวกเนี้ยตรงเนี้ย
เหยียบมาแล้ว อยู่ไหน
โอเคนะตอนนี้ เราได้ เอ้ย จ้างมันนะ ขอหนึ่ง <laughs> แปะปั๊บโอเคเลยนะ เลิศ ได้มา12อัน ตุ๊ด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  ตุ๊ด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  เดี๋ยวจะทำดาบไปบูมอนซะหน่อย ไปขุดหินแป๊บ เดี๋ยว ผมว่าเรากำลังจะหิวตายนะฮะเพราะฉะนั้นเราจะต้องเก็บไม้มาทำหีบนะฮะ เพื่อทำการเก็บของไว้ก่อนเลย
มันล่อ อยากล่อมันเกี่ยวอะไร
เงี้ย แล้วก็นำไม้พวกนี้กลับบ้านไปทำหีบนะฮะ แล้วต่อไปเราก็จะไปทำให้ตัวเองจมน้ำตายนะฮะ โอเคได้หีบ ปึ๊บ จึบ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  เนี่ยเรากำลังเดินไปที่ทะเลนะฮะ โลกอันแสนสดใส เรากำลังจมน้ำไปโอ้เย โอ้ย ระหว่างจมน้ำก็ขุดทรายแล้วก็วางใหม่นะฮะไม่รู้ว่าเพื่ออะไร เราจะเป็นวีรบุรุษ ตายอยู่ใต้น้ำมันน่าตื่นเต้นตรงไหนเนี่ยโอ้โหซุปเปอร์เลือดลดโอ้โหเละเลย โอเคครับนี่เป็นหนึ่งในเทคนิคการเติมประหลอดความหิวนะฮะ <laughs> เป็นเทคนิคที่ไม่ได้เรื่องเลยนะฮะ อย่าไปยุ่งนะฮะ โอเคครับ สำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะ See you again next video โอเคครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมและอย่าได้ลืมไลค์ Subscribe บาบาบาอีกมากมาย ช่างมันนะ แค่ดูวิดีโอก็ดีแล้วนะโอเคครับ วันนี้ผมต้องขอลานะครับบาย ปึ๊บ